สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับรถ MU-X สองพันยี่สิบสี่ Big Minor Change เป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลของ MU-X ตัวที่ออกมาเป็นกระแสล่าสุดนะครับ นั่นก็คือ MU-X ตัว RS เป็นตัวที่แต่งออกมาจากโรงงานเลยครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ครับ มีให้เลือกด้วยกันอยู่ สาม สี นั่นก็คือเทา ไอเกอร์ Opaque Ice Line ก็คือสีเทาใหม่ของเขานะครับ แล้วก็สีดำ แล้วก็ในส่วนของสีขาวมุกครับ มีให้เลือกด้วยกันอยู่ สาม สี ตามที่ผมแจ้งเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวแต่งพิเศษออกจากโรงงาน จบสุดๆ ไปดูกันครับว่าออปชั่นรุ่นนี้มีอะไรกันบ้าง ไปรับชมกันได้เลยครับ อย่างแรกมาเริ่มกันที่ในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ที่เห็นเด่นชัดเลยก็คือมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของด้านหน้าใหม่ เรียกได้ว่าเกือบทั้งหมดเลยก็ได้ ในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ มีการเปลี่ยนรูปลักษณะใหม่ให้สวยมากยิ่งขึ้น กระจังด้านหน้าขนาดใหญ่ตามคอนเซปต์ของ Black Diamond Grille นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ ดูสวยครับ ดูหรูหราแล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ที่มีลักษณะพิเศษก็คือเป็นตัว RS นะครับ ซึ่งเป็นตัวชูตัวแต่งที่ออกมาจากโรงงานนะครับ ให้ครบเลยและที่สำคัญก็คือในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีมาให้แล้วติดอยู่บนกระจังด้านหน้า Black Black Diamond Grille นะครับ เป็นที่เรียบร้อยอยู่ตรงบริเวณตรงกลางด้านบนนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา เดี๋ยวไปดูมุมมองภาพกัน แล้วก็ในส่วนของกระจังด้านหน้าออกแบบมาลักษณะใหม่ทั้งหมด ในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้ามีลักษณะที่เป็นตัด เป็นหัวตัดคล้ายๆกับตัว D-Max นะครับ และที่สำคัญก็คือในส่วนของสีเทา มีสีเทาใหม่ออกมา สวยมากขึ้นยิ่งกว่าเดิม ตัวนี้เป็นเอ่อเป็นสีเทา Eiger Opaque Ice Line นะครับ เป็นสีใหม่ เฉดใหม่ก็จะมีเฉดที่อ่อนลงมากกว่าสีเดิมนะครับ แล้วก็โดยรวมแล้วพอดูปุ๊บเนี่ยดูสวยมากกว่าเดิมนะครับ จอดที่กลางแดดเนี่ยดูสว่างชัดเจนเลย และที่สำคัญในชุดของตัว RS เนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันไม่พอ ชุดแต่งรอบคันเนี่ยเขาจะเน้นเป็นสีดำเงานะครับ เพื่อให้เข้ากันทั้งคัน เป็นตัวตัดทั้งคัน และที่สำคัญก็คือในส่วนของด้านบนนะครับ มีการแลบหลังคาเป็นสีดำเป็นที่เรียบร้อยและเพิ่มความสปอร์ตมาให้จากจากจากโรงงานเลย หลังจากตัวเก่าที่เราเอาไปทำกันค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของด้านข้างและด้านหลังกันต่อครับ และนี่คือในส่วนของด้านข้างนะครับของตัว MU X RS ก็จะเห็นได้ว่ามีการออกแบบในส่วนของลายล้อแม็กใหม่ทั้งหมด ตัวนี้เป็นล้อแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว ขนาดเท่าเดิม แต่มีการเปลี่ยนลวดลายให้เป็นลักษณะ ห้า ก้านนะครับ ตัวนี้เป็นสีดำเงา แล้วก็มีโลโก้สีเขียวอ่อนที่เขาชูโรงเลยก็คือเป็นสีเขียวเอ่อเลมอนนั่นเองนะครับ เป็นตัวชูโรงของตัว RS เป็นเลมอนสีเขียวเลมอนเป็นตัวตัดนะครับ กับตรงกลางตรงดุม แล้วก็เป็นขนาด ยี่สิบ ใช้ยางเป็น Bridgestone เช่นเดิมนะครับ แล้วก็ดูสวยมากขึ้น มีคิ้วล้อที่ตกแต่งมาเพิ่มจากโรงงานเลย ขนาดกำลังพอดี ไม่ได้ใหญ่มากจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้เล็กมากจนเกินไป และที่สำคัญก็จะมีในส่วนของกาบตรงแก้มตรงนี้ นะครับเพิ่มขึ้นมาเป็นสีดำเงา มีโลโก้ของ RS มีตะแกรงคล้ายๆแบบรังผึ้งอยู่ทั้งสองด้านอ่าทั้งสองข้างนะครับ ตรงแก้มมีให้ เรียกได้ว่าพอแต่งออกมาเนี่ย ลงตัวมากๆสำหรับชุดแต่งที่มีมาให้ในส่วนของด้านข้างไม่ว่าจะเป็นคิ้วล้อหรือว่าล้อแม็กขนาด ยี่สิบ ที่มีลายสีเขียวอ่อนเป็นตัวตัด แล้วก็ในส่วนของตรงนี้นะครับ สมัยก่อนเขาเรียกว่ากาบบันได สมัยก่อนเนี่ยอาจจะต้องไปติดเพิ่มก็คือในเรื่องของชุดแต่ง แต่เดี๋ยวนี้มีมาให้เลยตัวนี้ นี่สังเกตเห็นนะครับ แล้วก็เวลามองด้านข้างเนี่ยสีเทาใหม่ พอเวลาจอดตากแดดก็จะดูสว่าง ดูสวยดูเด่น แต่เวลาจอดในที่ร่มก็จะเป็นลักษณะสีอีกสีหนึ่งจะออกสีเทาแบบชัดเจน แต่ว่าพอเวลาจอดตากแดดเนี่ยแทบมองออกเป็นสีขาวเลย ในส่วนของสีเทาไอเกอร์โอเปกไอไลน์นะครับอ่ะก่อนที่จะไปในส่วนของด้านหลังก็ย้ำอีกทีหนึ่งในส่วนของตัวเนี้ย มีเฉพาะเครื่อง สามพัน เท่านั้น มีให้เลือก สาม สีเทาไอเกอร์โอเปกแล้วก็มีดำมีขาวมุก สาม สีนะครับ ขาวมุกต้องเพิ่มเงินเหมือนเดิม ไปไปดูด้านหลังกันต่อครับ พอเห็นด้านหน้าว่าสวยแล้วนะครับ ในส่วนของด้านหลังตัวใหม่ ก็สวยไม่แพ้กับด้านหน้า อ่ะมาเริ่มกันก่อนเลย จากในส่วนของไฟก่อน ไฟด้านด้านหลังมีการเปลี่ยนเหมือนด้านหน้าเลย ไฟด้านหน้าก็มีการเปลี่ยนนะครับ ด้านหน้ามีการเปลี่ยนรูปทรง ด้านหลังก็มีการเปลี่ยนรูปทรง แล้วก็เน้นในเรื่องของโคมที่เป็นสีดำเพื่อให้มีความสปอร์ตให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญก็คือในส่วนของตัวเนี้ย ถ้าสมัยก่อนเราจะติดเพิ่มก็คือเป็นในส่วนของคาดเอว แต่เดี๋ยวนี้มีมาให้จากโรงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นตัว ต่อกันระหว่างไฟกับไฟอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมขอเรียกว่าคาดเอวแล้วกันตัวนี้เป็นสีดำเงา มาให้จากโรงงานเลย แล้วก็ในส่วนของด้านล่าง diffuser มีการเปลี่ยนลวดลาย ให้มีการยื่น มีการเว้า มีการโค้งที่มากขึ้น เพื่อให้เกิดความทะมัดทะแมง เพื่อให้เกิดความทะมัดทะแมงของตัวรถมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้ diffuser ยื่นออกมา ต่างไปจากเดิม ดูสปอร์ตมากกว่าเดิม แล้วก็ในส่วนของชิ้นด้านล่างเป็นสเกิร์ต ทั้งสองฝั่งมีมาให้ จากโรงงาน โอเค แล้วก็ด้านบน เห็นไหมด้านบนสปอยเลอร์คล้ายๆเดิม แต่ในส่วนของครีบฉลามเป็นสีดำเงาก็คือตาม ตามเหมือนที่ wrap นั่นแหละนะครับ ก็พอแต่งออกมาลงตัวจริงๆสำหรับตัว MU X RS คันนี้ เดี๋ยวไปสรุปข้อมูลด้านหน้าให้ฟัง ก่อนที่จะไปสรุปข้อมูล ฝาท้ายก็ยังเป็นแบบเดิมเป็นฝาท้ายไฟฟ้า ตัวนี้มาพร้อมกับ step sensor เดินเข้าเดินออกเพื่อเปิด อีก option หนึ่งก็สามารถใช้รีโมทในการเปิดหรือปิดก็ได้ สาม แบบ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือสามารถกดจากที่ตัวรถก็ได้ เท่ากับฝาท้ายสามารถเปิดปิดได้ สี่ แบบด้วยกัน โอเค เดี๋ยวไปสรุปด้านหน้ากันครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ในส่วนของภายในของตัว MU X RS แล้วนะครับ ปรับเปลี่ยนใหม่เกือบทั้งคัน ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงแล้วก็การออกแบบนะครับ ที่เห็นได้ชัดเลยในส่วนของ MU X RS เบาะเป็นสีดำครับ แล้วมาพร้อมกับโลโก้ RS ที่เป็นสีเขียวนะครับ ที่เขาชูกันเลย แล้วก็เดินด้ายด้วยสีเขียวอ่อน แบบในส่วนของล้อนั่นเอง แล้วก็ตรงตรงนี้คนนั่งนะครับ ปกติตรงนี้จะเป็นในส่วนของช่องเก็บของ ณ ปัจจุบันก็จะเป็น soft touch เฉยๆ ปกติแล้วไม่สามารถเปิดสำหรับการเก็บของได้แล้วนะครับ และที่สำคัญตัว RS นะ ได้พวงมาลัยไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยและเบาขึ้นกว่าเดิม อันนี้ผมทดสอบและในเรื่องของการลงทางขรุขระดีขึ้นมากกว่าเดิมเยอะเลยครับในส่วนของพวงมาลัยไฟฟ้า แล้วก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของการขับขี่แปรผันตามความเร็วด้วยนะครับ พวงมาลัยมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการสะท้อนแสงของตัวครีบตรงนี้ เป็นอ่าเป็นสีด้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สมัยก่อนเป็นแบบโครเมียมสะท้อนแสง และในส่วนของรูปทรง Airbag เนี่ยคล้ายกับตัว D-Max นะครับ มีการปรับเปลี่ยนใหม่ให้เป็นโฉมปัจจุบัน ที่สำคัญมีการเพิ่มปุ่มในส่วนของ สอง ตัวนี้ขึ้นมาครับ นั่นคือปุ่มสำหรับการเปิดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่เครื่องเสียงครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเสียงขนาด เก้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ที่สำคัญ สองพันยี่สิบสี่ มีระบบกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มาให้เป็นที่เรียบร้อยครับ แต่ต้องแจ้งก่อนว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศา มีเฉพาะตัว RS เท่านั้นนะครับ แต่ในส่วนของพวงมาลัยไฟฟ้าได้มาตั้งแต่ตัว Ultimate ให้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองกดในเรื่องของมุมมองของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาให้ดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวลองปิดไฟนิดนึงเพื่อให้หน้าจอ drop อ่ะ อันนี้นะครับ กดปุ๊บ รูปกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับ อันนี้สามารถกดปิดได้ หรือกดเปิดแล้วเลือกจุดที่อยากดูได้นะครับ อย่างเช่นในส่วนของด้านหน้าและด้านหลัง แต่ที่สำคัญนั่นก็คืออยากให้ดูในส่วนของออปชันที่เพิ่มขึ้นมาในกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่เหนือกว่าคนอื่น นั่นก็คือในส่วนของการดูมุมมองในเรื่องของกรณีข้ามสิ่งกีดขวางและใต้ท้องรถเราอยากดูด้านหน้านะครับ เราสามารถดูสิ่งกีดขวางได้ แต่ว่าเราจะต้องขับไปก่อนนะครับ อันนี้เราได้ทำการ test มาแล้ว อันนี้เป็นออปชันที่ดีมากๆ เดี๋ยวผมเอาคลิปมาให้ดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของแอร์ให้เป็นแอร์ดิจิตอลปรับอิสระซ้ายขวาแยกอิสระซ้ายขวาให้เหมือนเดิม เพิ่มช่องในส่วนของชาร์จแบตเป็น Type C ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ มี power outlet ให้เหมือนเดิม สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ในส่วนของคอนโซลเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ตัวนี้มี เบรกมือไฟฟ้ามาให้ auto brake hold มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มีตั้งแต่รุ่นเก่าแล้วนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าตัวนี้ แล้วก็ที่สำคัญก็คือในส่วนของเรือนไมล์มีการปรับ interface ใหม่ ยู ไอ ใหม่สวยขึ้นมากกว่าเดิม มีในส่วนขององศาในเรื่องของทางลาดชัน แล้วก็องศาการเลี้ยวเราสามารถดูได้ว่าล้อเราเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในลักษณะตรงหรือว่าลักษณะที่เลี้ยวอยู่นะครับ เราสามารถดูได้เลย อันนี้ก็สะดวกสบายในการใช้งาน เรียกได้ว่า MU-X ตัว RS เป็นตัวที่จบที่สุดสำหรับตัวนี้ถ้างบถึงจัดได้เลยครับ เดี๋ยวไปสรุปด้านหน้าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่า MU-X RS มีอะไรใหม่มาบ้างไปกันเลย ก็อย่างที่แจ้งครับ ใครอยากได้รถครอบครัวที่ครบและจบในที่เดียวนะครับ MU-X ตัว RS เป็นตัวที่ตอบโจทย์มากครับสำหรับรถอเนกประสงค์ เจ็ด ที่นั่ง มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สามพัน ซีซี ครับ ตัวนี้มีให้เลือก สอง แบบครับ ก็คือ สามพัน แบบขับเคลื่อน สอง ล้อ และ สามพัน ขับเคลื่อน สี่ ล้อครับ เลือกในแบบที่คุณใช้นะครับ ตัวนี้ชุดแต่งแบบนี้เลยนะครับ เปิดรับจองแล้วนะครับ ผมไมเคิลอีซูซุโชว์รูมของผมตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ชื่อโชว์รูมว่า Isuzu เมโทรสาขาราชพฤกษ์ส่วนผมไมเคิลอีซูซุครับ เบอร์ติดต่อขึ้นไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ ใครอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวรถส่วนไหน ทักมาหาได้เลยนะครับ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงบ้าน และมีบริการส่งมอบให้ถึงบ้านด้วยครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ใครอยากได้ข้อมูลส่วนไหน หรือว่าอยากให้รีวิวรถรุ่นไหน ทักเข้ามาใน inbox หรือว่าใต้คอมเมนต์นี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ